สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาพละศึกษาค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด นะคะ เรื่องการเล่นกีฬาเพื่อสร้างเสริมสุขภาพนะคะ จะมีกีฬาอะไรบ้าง เดี๋ยวตามคุณครูมาได้เลยนะคะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องกติกาฟุตบอลค่ะ นักเรียนบางคนนะคะสงสัยแล้วก็สับสนนะคะว่ากีฬาฟุตบอลและกีฬาฟุตซอล ต่างกันยังไง ไปดูกันก่อนค่ะ
หนึ่ง ขนาดสนาม เนื่องจากกีฬาทั้งสองชนิดมีจำนวนผู้เล่นที่แตกต่างกัน ทำให้ขนาดของสนามแตกต่างกันออกไปด้วย ทั้งขนาดสนาม และพื้นสนาม สอง จำนวนผู้เล่น ฟุตบอลจะมี สิบเอ็ด คน ฟุตซอลจะเล่น ห้า คน สาม ขนาดลูกฟุตบอล ฟุตบอลจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าลูกฟุตซอล สี่ กฎกติกา มีความแตกต่างกันเล็กน้อย เช่น การเปลี่ยนตัวและเวลาการแข่งขัน
ค่ะวันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับกติกาฟุตบอล ซึ่งเป็นกีฬาที่หลายๆคนชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องกติกานะคะครูมีเซอร์ไพรส์หลังการสอนนะคะพานักกีฬานะคะทีมชาติที่ประสบความสำเร็จ ว่าเขามีการฝึกซ้อมหรือพัฒนาตัวเองยังไง ก่อนที่จะมาพบเจอนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องกติกาฟุตบอลก่อนค่ะ กีฬาฟุตบอลนะคะ ในปัจจุบันจะใช้เรียกกันสองอย่างคือ
Soccer. Football.
แต่ในประเทศไทยของเรานะคะ ส่วนใหญ่จะใช้คำว่าฟุตบอลค่ะ กีฬาฟุตบอลนะคะ เป็นกีฬาประเภททีมที่มีผู้เล่นทั้งหมด สิบเอ็ด คน เป็นที่นิยมทั่วโลกนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีเล่นนะคะ ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ ในการเล่นทั่วไปนะคะ ผู้รักษาประตูเพียงคนเดียวนะคะ ที่สามารถใช้มือแล้วก็แขนในการเล่นได้นะคะ แต่มีข้อแม้ว่าห้ามออกจากกรอบเขตโทษหรือกรอบ ยี่สิบห้า หลาหน้าประตูค่ะ ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆนะคะ จะใช้เท้า พาลูกฟุตบอลนะคะ ไปยังตำแหน่งที่ต้องการนะคะ อาจจะเป็นศีรษะหรือลำตัวก็ได้นะคะ โดยทีมที่พาลูกฟุตบอลเข้าประตูฝั่งตรงข้ามได้มากที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะค่ะ โดยกฎกติกาการเล่นสมัยใหม่นะคะ จะถูกรวบรวมและกำเนิดขึ้นในประเทศอังกฤษนะคะ กำเนิดกติกาฟุตบอลนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเล่นในปัจจุบันค่ะ ฟุตบอลในระดับนานาชาตินะคะ จะถูกวางระเบียบโดยฟีฟ่านะคะ ซึ่งรายการการแข่งขันที่มีเกียรติสูงสุดในรายการนานาชาตินะคะ ก็คือการแข่งขันฟุตบอลโลก จะจัดทุกๆ สี่ ปีนะคะ จะเป็นการแข่งขันที่ทุกประเทศต่างรอคอยและก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ สนามฟุตบอลนะคะ ไม่ได้มีการกำหนดไว้แบบตรงๆนะคะ เนื่องจากสนามแต่ละสนามมีพื้นที่ไม่เท่ากันนะคะ แต่สนามจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ โดยแบ่งเขตแดนออกเป็นสองฝั่งอย่างละเท่าๆกัน มีประตูขนาดกว้าง แปด หลาสูง แปด ฟุตค่ะ ส่วนสนามฟุตบอลนะคะ จะใช้หญ้าแท้หรือหญ้าเทียมก็ได้ค่ะ ลูกฟุตบอลจะมีลักษณะทรงกลมนะคะ ซึ่งมีขนาดเส้นรอบวงไม่เกิน ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด นิ้วค่ะ น้ำหนัก สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ กรัม จำนวนผู้เล่นนะคะ จะมีจำนวนผู้เล่นทั้งหมด สิบเอ็ด คน โดยมีผู้รักษาประตู หนึ่ง คนนะคะ จะมีหน้าที่ป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามทำประตูได้ค่ะ โดยวิธีการเล่นนะคะ จะมีการใช้เท้าเป็นหลักนะคะ สามารถใช้อวัยวะส่วนอื่นที่ไม่ใช่แขนได้ ไม่ว่าจะเป็นศีรษะหรือลำตัวนะคะ โดยมีเป้าหมายเพื่อทำประตูฝ่ายตรงข้ามให้ได้ค่ะ ก่อนเริ่มนะคะ จะมีการเสี่ยงก่อนเล่นนะคะ เพื่อให้เลือกนะคะ ระหว่างเล่นลูกหรือเลือกแดนนะคะ เวลาที่ใช้ในการแข่งขันนะ จะแบ่งออกเป็นสองครึ่ง ครึ่งละ สี่สิบห้า นาทีค่ะ หากเสมอกันในรายการแข่งขันแพ้คัดออกนะคะ จะต้องมีการดวลจุดโทษหรือต่อเวลาการแข่งขัน หากเสมอกันในการแข่งขันฟุตบอลแพ้คัดออกนะคะ จะต่อเวลาเพิ่มอีกครึ่งละ สิบห้า นาที รวมสองครึ่ง สามสิบ นาทีด้วยกัน และถ้ายังหาตัดสินผู้ชนะไม่ได้ก็จะมีการดวลจุดโทษกันค่ะ อย่างไรก็ตามเมื่อยิงครบ สิบเอ็ด คนแล้วยังหาผู้ชนะไม่ได้ ก็จะวนกลับมายิงกันเรื่อยๆ การผิดกติกาคือการที่ผู้ที่ไม่ใช่ผู้รักษาประตูนะคะ ใช้มือหรือแขนเล่นนะคะ หรือการพยายามขัดขวางการเล่นของฝ่ายตรงข้าม เช่นการชน กระแทก ผู้เล่นที่มีบอลนะคะ และฝ่ายที่ถูกทำฟาวล์ก็จะได้ลูกตั้งเตะนะคะ แต่ถ้าฝ่ายบุกนะคะ ถูกทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ ก็จะได้จุดโทษ ในกรณีบอลออกข้างนะคะ ฝ่ายที่ไม่ได้ทำออกจะเป็นฝ่ายได้ทุ่ม ส่วนกรณีบอลออกข้างหลัง ถ้าเป็นฝ่ายเจ้าของแดนทำออกหลังเอง ฝ่ายที่เดินหน้าบุกจะได้เตะมุมเข้ามา แต่ถ้าเป็นฝ่ายบุกทำออกเอง ก็จะเป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตู ใบเหลืองใบแดงจะแจกก็ต่อเมื่อผู้เล่นทำผิดกติกาแบบรุนแรง คือการถ่วงเวลาผู้ตัดสินจะให้ใบเหลืองแก่ผู้ที่ทำผิดกติกา ส่วนใบแดงผู้ตัดสินจะให้ก็ต่อเมื่อ มีการทำฟาวล์ที่รุนแรงมาก เช่น การทำให้ได้รับบาดเจ็บหนัก หรือเล่นอันตรายอย่างการเปิดปุ่มสตาร์ทไปที่ขาของฝ่ายตรงข้ามเป็นต้น นอกจากนี้การได้ใบแดงอีกกรณีหนึ่งคือ การทำฟาวล์แบบไม่รุนแรง แต่ฟาวล์ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามกำลังทำประตูได้ก็จะได้รับใบแดงเช่นเดียวกัน การล้ำหน้าคือการจ่ายบอลไปยังผู้เล่นที่อยู่สูงกว่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามในระดับรองสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นการฟาวล์ในกรณีใดนะคะ เราควรเคารพการตัดสินของผู้ตัดสินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรรมการกลางหรือผู้ช่วยกรรมการทุกคนค่ะ การคิดคะแนนการเล่นฟุตบอลนะคะ นับจำนวนลูกฟุตบอลที่ผ่านเข้าเส้นประตูแบบเต็มใบนะคะ ภายในเวลาที่กำหนดนะคะ ก็คือ เก้าสิบ นาทีนั่นเอง และนี่คือกติกาเบื้องต้นนะคะ ในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะคะ ซึ่งเป็นกีฬาที่ยอดฮิตของคนไทยในปัจจุบัน ถ้านักเรียนคนใดนะคะ มีความฝันที่อยากเป็นนักฟุตบอลนะคะ สิ่งแรกที่ควรมีคือความขยันและความอดทนนะคะ ขยันในการฝึกซ้อมนะคะ ไม่ว่าผลแพ้ชนะจะเป็นยังไงนะคะ ท้ายที่สุดเราคือพี่น้องกันค่ะ การแข่งขันกีฬาทุกชนิดกีฬา สร้างมิตรภาพไม่ใช่ศัตรูค่ะ ตอนนี้ครูได้สอนกฎกติกาเบื้องต้นของกีฬาฟุตบอลเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะครูจะมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนนะคะ ว่านักเรียนจำอะไรได้บ้างที่ครูสอนไปนะคะ ก่อนเริ่มนะคะให้นักเรียนเตรียมกระดาษและก็ปากกาหนึ่งด้ามขึ้นมาค่ะ ครูจะมีคำถามให้นักเรียนทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนตอบว่าสิ่งที่ครูพูดมานั้นถูกหรือผิดในข้อนั้นๆนะคะ ตัวอย่างเช่น เมื่อทำครบแล้วนะคะ นักเรียนตรวจนะคะ ว่ามีข้อไหนที่นักเรียนยังไม่ได้ทำบ้างนะคะ การตรวจข้อสอบนะคะ ในข้อที่ถูกนะคะให้นักเรียนเขียนหนึ่งหรือเลขหนึ่งนะคะ แต่ถ้าข้อไหนนักเรียนผิดให้ใส่เลขศูนย์ หนึ่ง ฟุตบอลโลกกีฬาที่มีเกียรติสูงสุดจัดทุกๆสี่ปี สอง ผู้เล่นที่ไม่ใช่ผู้รักษาประตูสามารถใช้มือได้ในยามจำเป็นจริงๆ สาม ฟุตบอลในระดับนานาชาติถูกวางระเบียบโดยฟีฟ่า สี่ สนามใช้หญ้าแท้หรือหญ้าเทียมก็ได้ ห้า จำนวนผู้เล่นมี สิบเอ็ด คน ผู้รักษาประตูหนึ่งคน รวมเป็น สิบสอง คน หก ก่อนเริ่มเล่นไม่จำเป็นต้องเสี่ยงก็ได้ แล้วแต่การตัดสินใจของผู้ตัดสิน เจ็ด กรณีฟุตบอลออกข้าง ฝ่ายที่ไม่ได้ทำออกจะเป็นฝ่ายที่ได้ทุ่ม แปด การถ่วงเวลา ผู้ตัดสินจะตัดสินโดยการให้ใบแดง เก้า การฟาวล์ในกรอบเขตโทษจะต้องเสียจุดโทษ สิบ การแข่งขันแบ่งออกเป็นสองครึ่ง ครึ่งละ สี่สิบห้า นาที รวมเป็นเวลาทั้งหมด เก้าสิบ นาที เมื่อครบแล้วนะคะ ให้นักเรียนรวมคะแนนไว้ด้านบนนะคะ แล้วถ่ายรูปกระดาษคำตอบของนักเรียนนะคะ ส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ
กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ